ขอเรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกล่าวคำนอบน้อมสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัยด้วยการสวดมนต์ธรวัดเชา้าโดยพร้อมเพรียงกันนะครับิโยโซภควระวรังสัมมาสัมพุทโธโยโซ Sasangkang imee ni sakareng hiya karangang araw, pitehiraki po siya yama putopi. การะทุกตาปันนาการปุเตปฏิขันหาตุอัมหังทีการตังมิตายสุขายะอราหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเท อนามายังพ oh ุทธัสสะภะคะวะโตปุพพาคนนมการังกโรมะเสนะโมทัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอนัมยังพุทธาพิทุติงกะโรมะเส กตตวะปเวเทสีโยธรรมังเทเสสีอัติการยานังมัเชกการยานังปาริโยสานาการยานังสัตถังสัพยัญชนะ เกวลาปริปุณังปริสุทธังพระมัจจริยังปะกาเสสิตามหังภะควันตังอภิปูเชยามิตามหังภะควันตังสิระสานะมัง อนมยังธัมมะพิทุเติงกะโรวมะเซเง สานามามยอนมยังสังฆาพิทุเตหิงกะโรมเซซสุปฏิปันโนภาควะตสาวกสังโฆอสปิปนโนภวต Iya, paglipad noo pa kawat towa sa wakasanghun sami. Si paglipad noo pa kawat di tangya tari puri sayu kani at sapukala. Iya, sa หางสังขังอภิปูชยามิตามหางสังขังสิระสานามามิอนัมยังรัตนัตยายปนามคาทายเจวะสร้างเวคาปริกิตนาปาทัญจพันาเะเส พู้โตสุดโต๊ะกรุณามหาโนยโยจันตสุทัภรยาณโรจันโลโลกัสสปะปุปกิเลสขาตะกุลวันทามิพุทธังอาหามาทเรณตังอัมโมปฏิปวิยะั ทุโนโยมะคปากามตะเพนะพิณโคโลกุตะโรยจะตะทะตทปะโนวันทามิธรมมังอหะมาทะเรนะตังสังโสุเขตาพยติเขตสัญิโต โยติทัสันตุสุขตาหนุโผลทะโผลโลละปะหีโนอาเรโยสุเมทะโสวันธามิสังขังอาหามาทะเรนะตังอิเจวะเมกันตบิปูชนายกังวัตุตยังวันทตรตาบิสังขตัง ปุณย์ยงม่ยายางมามาสัพุปัทว่ามาห้วนตัเวตาสัปะพาวะสิทธิยาอิทลาตถาคตโลเกอุปันโนอรหังสัมมาสัมพุทโธ โมจะเทสิตตัวนิยานิโกอุปัสสนิโกปรินิพานิโกสัมโพวทคาธมีสุขตะปเวทิโตม่ยั่งต่างทำรังสุตวะเอวังชาณามาชาติปิทุกขาจะราปิทุกขามรณัมปิทุกขง สลกับปาริเตวะทุกขโทมานัสุปายาสาปิทุกขังอภิเยหิสัมปโยโคทุโคภิเยหิวิปโยโคทุโคนยามปิชังนราปฏิตามปิทุกขังสังคิเตนะปัญจุปาทานะขันธาทุกขัสไซยาทิธัง รูปูปาทานคันตัวเวทนูปาทานคันตัวสัญญูปาทานคันตัวสังขารูปาทานคันตัววิญญาณูปาทานคันตัวเยสัมปริญญาญา Sawake vineti, evam pa kajapana sa pa kawato sawake su sangkara anicca. Vinya nang anicca, rupa anatta, vedana anatta, sanya.

Cira parini putang Pitang pakawantang Saranang kata Tamanca sangkanca Tasa pakawato Sasanang Yata seti Yata pelang Manasika roma Anupati pacama Sasano patipati Ima sake Walasa duka อนทัสสะอนตักิริยายะสังวัตตุนอนตหมายังปฏิทานคาทาโยอาพนาเมสสยาเทวตาสันติวิหา Sota Soting Karonte Tawihara Mandalé Te Raja Macana Wakaja Pika Wu Saramika Tana Pati Upasaka Kamaja Kam จิตาภาวันตุเตชาลับุชายีปิจัันดาสัมภาวาสังเสทชาตาอัตตวะปะปติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสัพเพปิทุกขสสกโรนตุสังขยัง taduci ram sattam dhammo dhammo khara cakkhala sankho vatu sammako vahatthaya caitayaccha jah. amherekatu sattammo satte pithammacarino me ariapa we ti te